สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเสียงประชาชนค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ โดยมีดิฉันค่ะ กวีพรโตจิโน่ดำเนินรายการร่วมกับคุณเมษายองค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แซนดี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวโครงการนี้เราได้ยินมานานแล้วนะ
อืม ค่ะ
ก็ยังมีการถกเถียงกันไปมาเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ รู้สึกว่าเรื่องนี้เราคุยกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วได้นะ
เออนานแล้วนะคะแต่วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงรายละเอียดว่าเอ๊ะ
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วโครงการรับจำนำข้าวนี่มันมัน
เป็นยังไงมายังไง
เป็นยังไงกันบ้าง และที่สำคัญมันไม่ได้แน่นอนให้กับเกษตรกร
ค่ะ
เกษตรกรก็ยังไม่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นชาวนาก็ยังคงหลังขดหลังแข็ง
ค่ะ ยากจน
กินน้ำตาอยู่เลยตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ในรายการเสียงประชาชนค่ะ เรามีวิทยากรต้องอยู่กับเราประจำวันจันทร์แบบนี้นะคะท่านดอกเตอร์วุฒิพงษ์เพรียบจริยวัฒน์ค่ะ
ประจำวันจันทร์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
และวันนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญพิเศษ
ค่ะ
ที่จะมาพูดคุยกันกับเราในวันนี้นะคะ นั่นก็ท่านเป็นอดีตกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติค่ะ ขอต้อนรับคุณปราโมทวานิชานนท์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ท่าน
สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ วันนี้มาเป็นเกียรติให้กับเราในเสียงประชาชนเสียงประชาชนค่ะ
ครับผม
พี่น้องต่างๆ หลายๆท่านก็จะมีปัญหา
ค่ะ
วันนี้ประเด็นหลักๆของเราก็คือจะพูดโยงไปในเรื่องของข้าว
ข้าว
หรือการจำนำข้าว ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตลาดข้าวของไทยทุกวันนี้ไปในทิศทางไหนบ้างคะท่าน
เอ่อ หลังจากที่เรามีโครงการจำนำข้าวเนี่ย มันทำให้ตลาดของเราเนี่ย มันหลุดไปจาก นะข้าวของเราหลุดไปจากตลาด
ค่ะ
หลุดไปจากตลาดในแง่ที่ว่าราคาของเราเนี่ยสูงกว่าตลาดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สูงกว่าเหรอคะ
สูงกว่าราคาตลาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อสินค้าที่สูงกว่าราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย นั่นคุณมีคำตอบได้เลยว่าคุณขายได้น้อยลง
ค่ะ
อืม
และขายได้ยากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ตรงนี้มันผมว่าสถานการณ์ตรงนี้มันจะเป็นตัวบอก ตัวบอกว่า เอ่อวันนี้เนี่ยในสภาพตลาดโลกของเราจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราผลิตข้าวได้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านตัน
อื ม
สำหรับประเทศไทยเนี่ยผลิตได้ประมาณสักสิบแปดล้านตัน
ค่ะ
อืม
อันนี้ในในเทอมของข้าวสารนะฮะ
ค่ะ
ในเทอมข้าวสารในขณะเดียวกันเนี่ยการบริโภคของเราเนี่ยมันก็อยู่ในระดับสักสิบล้านตันแล้วส่งออกประมาณสักแปดล้านตันโดยตัวเลขปกติ
ค่ะ
แปดล้านตันเราเคยส่งออกบวกด้วยข้าวในโกดังรัฐบาลเราส่งออกสูงสุดได้ที่สิบล้านหนึ่งแสนตัน
อืม
เท่ากับว่าเราเป็นตลาดโลกที่ซื้อขายกันอยู่ระดับ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ล้านตันเนี่ย
ค่ะ
อืม
เท่ากับเรามี market share หรือว่าสัดส่วนตลาดเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คำถามคือว่าถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเราส่งออกอันดับหนึ่งของโลกมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ยี่สิบห้า ปีส่งออกอันดับหนึ่ง
คำถามว่า เอาผมถามคุณกวีพร
ค่ะ
คุณเมษา
ค่ะ
ให้เราเป็นที่หนึ่งในโลกมา ยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
อืม
แล้วอะไรเกิดขึ้นน่ะ
อืมตอนนี้
ทำไมชาวนา
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
ยังจนลงล่ะ
ทำไม ทำไมถึง
ทำไมปัญหาข้าวยังคงอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมเป็นอมตะนิรันดร์การ
อืม
ทำไมชาวนายังมีความเดือดร้อน
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมปัญหาคุณภาพชาวชีวิตของชาวนาไม่ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นอะไรเดี๋ยวคงจะว่ากันในตอนที่คำถามถัดไปว่า
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆมันเป็นยังไง
อืม
แต่นี้ถันมาว่าตลาดภายในเมื่อถามคำถามแรกตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
สถานการณ์ในวันนี้เราพบว่าจริงๆตลาดเนี่ยมันก็มีการแข่งขันกันเราพบว่าตลาดที่มีการแข่งขันมากคือตลาดข้าวที่เป็นเรียกว่าข้าวขาว
ข้าวขาว
หรือภาษาอังกฤษเรียกไวท์ไลท์คือตลาด
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องยอมรับตลาดส่วนนี้เนี่ยมันไปอยู่ในตลาดซึ่งมันมีการแข่งขันสูง
ค่ะ
แล้วผู้บริโภคคือผู้ซื้อนั้นเนี่ยอยู่ในฐานะที่เรียกว่าปานกลางหรือขั้นขั้นต่ำเพราะว่าเขาต้องการราคาถูก
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราไม่พูดถึงข้าวหอมมะลิของเราซึ่งขายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ
อือฮึ
ใช่ไหมในขณะเดียวกันเนี่ยเราวันนี้เราพบว่าราคาจำนำของเราเนี่ยแปดร้อยเหรียญ
ค่ะ
แต่ราคาขายจริงในตลาดที่ขายจริงได้ประมาณสักห้าร้อยสามสิบเหรียญ
ค่ะ
แต่วันนี้เวียดนามซึ่งมีข้าวประเภทเดียวกันนะเปอร์เซ็นต์ข้าวข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเขาขายได้สามร้อยเก้าสิบอินเดียขายสี่ร้อยเหรียญปากีสถานสี่ร้อยสิบเหรียญ
อืม อืม
เห็นไหมครับว่าความแตกต่างตรงนี้มันไปอยู่ในกลุ่มข้าว
อืม ค่ะ
ผมทิ้งท้ายตรงนี้ว่านี่คือทางตันของข้าวของประเทศไทยถ้าเราจะปลูกข้าวแล้วไปอยู่ในตลาดนี้
ค่ะ
คำถามทางออกมันมี
ค่ะ
เราจะยกระดับหนีตลาดตรงนี้ไปสู่ตลาดที่ไฮเอ็นขึ้นไหมสูงขึ้นไหมแล้วก็จะตอบคำถามกลับมาว่าเราปลูกข้าวเราไม่ขาดทุนเพราะ
อืม
อืม
ทุกวันนี้คำตอบสุดท้ายคือว่า
ค่ะ
เรายิ่งปลูกข้าวนาปลังเท่าไหร่เรายิ่งขาดทุนมากเท่านั้น
อืม
เรามาถึงจุดจบแล้วถึงทาง
ค่ะ
ค่ะ
ตันที่คู่ต่อสู้ของเราคู่แข่งของเราไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรเวียดนามอินเดียปากีสถานเขาต้นทุนเขาถูกกว่าเรา
อืม
แล้วต้นทุนการผลิตล้วนๆนะไม่ต้องพูดถึงราคาจำนำนะ
อืม ค่ะ
วันนี้ต้นทุนของเราสูงกว่าเขาต้นทุนของเราอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทถึงอยู่ได้
อืม
มาเปรียบเทียบกับพม่า ห้าพันห้าร้อย
ค่ะ
เปรียบเทียบกับเขมร เจ็ดพัน เปรียบเทียบกับเวียดนาม เจ็ดพันห้าร้อยเปรียบเทียบอินเดีย
ค่ะ
หกพันห้าร้อย ปากีสถาน เจ็ดพัน เห็นไหมครับราคาโดยโครงสร้างพื้นฐานของต้นทุนของเราสูงกว่าเขาตลอด
อืม
คำถามว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราต้องขายไม่ออก จะขายออกต่อเมื่อรัฐบาลมาช่วย subsidy คือรัฐบาลมาช่วยโอบอุ้มตรงนี้
ค่ะ
อืม
เราจึงจะพบว่าการที่รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้เนี่ย มันทำให้โครงการจำนำตรงนี้มันต้องสูงกว่าราคาตลาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนนั้นคือส่วนที่รัฐบาลจะต้องมาชดเชยให้ชาวนา
ค่ะ
นะครับ อาจจะเป็นมูลค่าจริงประมาณสัก ห้าหกหมื่นล้าน
อืม
แต่ภายใต้โครงการอย่างนี้ มันมีทุจริตเกิดขึ้นอีกแสนล้าน
อืม
อืม
มันทุจริตยังไงเดี๋ยวมาว่ากันในตอนที่สอง
ค่ะ
ค่ะ
พอเห็นภาพชัดไหมครับว่า
ค่ะ
เราเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยเราพบทางตันโดยโครงสร้างธรรมชาติของการผลิตข้าวของประเทศเมื่อไปอยู่ในตลาดโลก
ตัน ค่ะ
และเราก็พบต่อไปว่าเฮ้ยเราไม่มีทางออก แล้วเราหาทางออกด้วยการชดเชยด้วยการ ซับซิดีหรือว่าการการอุดหนุนด้วยการจำนำพออุดหนุนปังปั๊บมันก็เกิดการขาดทุน
ค่ะ อืม
นี่คือโจทย์ใหญ่ของประเทศ อนาคตของประเทศจะแฝงไว้ว่าใครจะหาทางออกให้กับอนาคตข้าวของประเทศชาวนาประเทศอย่างไร ในเรื่องตัวชาวนาเอง เรายกระดับได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
หรือเรื่องข้าวเราสามารถจะยกระดับได้ไหม
ค่ะ
ไปสู่ตลาดที่เราทำแล้วผลิตแล้วปลูกแล้วไม่ขาดทุนได้ไหม
อืม
นี่คือโจทย์ใหญ่ มันเป็นโจทย์ของประเทศเลย เนี่ยผมฝากไว้ตรงนี้นิดนึงว่าวันนี้โจทย์ประเทศยังอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไม่มีวี่แววในการคนมีอำนาจรัฐ ไม่ว่าจะเป็นภาคการเมืองฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเสนอทางออกให้กับประเทศเลย
ค่ะ
อืม
ทะเลาะกันในเรื่องของ ใครดีรายประกันรายได้ดีกว่าโครงการจำนำ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่พอสำหรับประเทศ มันตอบโจทย์ได้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่มีการตอบเลยในทางการเมือง
อืม ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ในวงการมา สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านในอดีตนั้น ไม่มีการตอบโจทย์ของความอีกครึ่งหนึ่งของการพัฒนาข้าวของประเทศ เรื่องของชาวนาประเทศทำไมทำโดยที่เราปลูกแล้วไม่ขาดทุน ชาวนาอยู่ได้
อืม
นี่คือคำตอบโจทย์ของประเทศ
ค่ะ
แต่ยังไม่มีนักการเมืองพรรคไหน ที่เสนอแนวทางออกอย่างนี้ นี่คือปัญหาของประเทศละ
อื
อืม
ม นะคะ ก็คือชาวนานี่จนยังไงก็อยู่อย่างนั้น
อืม
มันก็ไม่มีทางออกให้กับชาวนานะคะ เพราะว่าการแข่งขันในตลาดโลกก็พูดถึงว่าประเทศไทยนี่ราคาข้าวนี่สูงที่สุดเลยนะคะ
อันนี้
หนึ่งหมื่น
คง ต้องถ้าบอกต้องถึงถึงสูงในแง่ไหน ถ้าบอกในแง่ข้าวหอมมะลิ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ
ค่ะ
เราบอกข้าวหอมมะลินี่ต้องคนมีสตังค์กินนะครับ
อืม
ถูกต้อง
อืม
แล้วคนจนๆกินอย่างแอฟริกา
คน ไม่มีโอกาส
หมดสิทธิ์
กินก็กินสาม
เหรอคะ
ไม่ได้
ร้อยเก้าสิบ
หมด
ใช่ใช่
เหรียญ
สิทธิ์ค่ะ
มันนั่นนะ
คืออย่าลืมนะฮะ ข้าวพวกนี้ในกลุ่มพวกข้าวขาวเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ตลาดที่บอกกินเพื่อท้องอิ่ม
อ่าฮะ
ตลาดกินเพื่ออร่อย
กินกินเอาแค
ค่ะ
ค่ะ
ลอรี่อืม
อนาคตคือต้องเป็นตลาดเพื่อคุณค่าทางโภชนาการสูงขึ้นเห็นไหมเห็น
อื
อืม
ไหม
ม ค่ะ
เราเราจึงจะขายได้ราคาดี เพราะว่าคนที่เอาง่ายๆแล้ว คนที่มีสตังค์เนี่ยนะฮะ เรากินคุณกินกวีพรกินสตาร์บัคเมษากินสตาร์บัคแก้วหนึ่งคุณกินข้าวไปได้เกือบอาทิตย์หนึ่ง
ถูก
อืม
แก้วละเก้าสิบบาท
ต้อง เก้าสิบบาทค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
กับเรื่องคุณกินกินกาแฟแก้วหนึ่งคุณกินข้าวได้หนึ่งอาทิตย์ข้าวหอมมะลินะ
ค่ะ
ค่ะ
พันหนึ่งร้อยเหรียญถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่อย่างเราเนี่ยสามารถที่จะจะสามารถที่จะ afford ได้คือซื้อได้
อืม
โดยที่เราไม่ไม่เดือดร้อน
ค่ะ
แต่คนจนๆกรรมกรชาวบ้านเนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ย คุณบอกคุณพันหนึ่งร้อยเหรียญคุณไปไม่ได้หรอกคุณไปได้ไงสี่ร้อยเหรียญ
อืม
อืม
คำถามว่าวันนี้ หลักคิดก็คือว่าอาจารย์ครับหลักคิดก็คือว่าผมเคยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบลูมเบิร์กไป
อืม
แล้วเขาตั้งโจทย์เรื่องความมั่นคงอาหารผมบอกว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยคนปลูกข้าวนี่คนจน
ค่ะ
แต่คนจนต้องซื้อน้ำมันของเศรษฐี
อืม
อืม
ซาอุ
อืม ใช่
คนจนต้องซื้อปุ๋ยจาก
ค่ะ
อือฮึ
ประเทศที่ร่ำรวย
ค่ะ
อือฮึ
ต้องใช้สารเคมีจากประเทศที่ร่ำรวย
ใช่
ค่ะ
แล้วเราต้องมาแบกว่าเอาคนจนปลูกข้าวแล้วต้นทุนสูงแล้วก็ไปขายคนจนในราคาสามร้อยเก้าสิบเหรียญ
ใช่ ใช่
แล้ว ยู เอ็น เอฟ เอ โอ ก็บอกว่าเห็นไหมเราเนี่ยต้องประชากรอีกห้าร้อยกว่าล้านคนเนี่ยกำลังอดอยาก
ค่ะ
ครับ
แล้วผมบอกว่าชาวนาไทยเนี่ยสามล้านเจ็ดแสนครอบครัว
ครับ
จะเป็นคนแบกภาระกับความอดอยากของทั้งโลกเนี่ยผมว่ามันไม่ไหวนะ
อะฮะ
นะนะ
ค่ะ
ตรงนี้มันไม่ไหวคำตอบก็คือว่าคำตอบก็คือว่าคำคำตอบก็คือว่ามันกลายเป็นว่าโจทย์นี่เป็นโจทย์ของประเทศโจทย์เป็นโจทย์ของโลกทำไงโจทย์ของโลกกับโจทย์ของประเทศเนี่ยจะไปด้วยกันได้เกิดความสมดุลอันนี้ฝากอาจารย์ช่วย
อืม ค่ะ
อาใช่ครับ
ช่วยช่วยวิเคราะห์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อัน คือจริง ๆ เนี่ยผมอยากจะแจมอิน เพราะว่าผมว่าประเด็นสำคัญอันเนี้ย
ค่ะ
หนึ่ง ไอ้การจำนำข้าวเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบเรื่องนโยบายข้าวของ ของเรา
อืม
เออ อยาก อยากขอเป็นคำถามแหย่เล่น ๆ นะ
ค่ะ
เออ พี่ พี่ปราโมทย์ประเมินว่าเสียหายเนี่ยจากไอ้การจำนำข้าว ซึ่งคนก็บอกว่ามันไม่ใช่จำนำข้าวมันตั้งชื่อผิด มันคือการซื้อของที่ราคาสูงกว่าตลาด
ค่ะ
นะครับ ไอ้อันเนี้ยเสียหายที่ซื้อมาแล้วมาขายไปเนี่ย พอจะประเมินได้ไหมครับว่ามันกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นล้าน
ที่อาจารย์พูดถึงประเด็นก่อนผมประเมินนะผมจะประเมินให้ตัวเลข
ครับ
ค่อนข้างที่จะใกล้เคียง
ครับ
สิ่งหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าในทันทีที่โครงการประกาศบอกว่าจำนำข้าวทุกเม็ด
อืม
แล้วราคาสูงกว่าตลาด
อือฮึ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อือฮึ
อืม
มันไปขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง
อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
ว่ารัฐบาลเข้าไป
ที่ว่า
อืมอืม
ผูกขาดซะเอง
อือฮึ
กลายเป็นคนซื้อข้าวเปลือก
อืม
สูงกว่าราคาตลาด
อือฮึ
อาจารย์เป็นพ่อค้าข้าวเปลือกสู้สู้สู้รัฐบาลได้ไหม
อืม ไม่มีทาง
รัฐบาลซื้อ
ใช่ใช่
ร้อยหนึ่งอาจารย์อาจารย์บอกอาจารย์ไปขายได้แค่แค่แค่เจ็ดแค่ห้าสิบอะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วถ้าอาจารย์ซื้อร้อยอาจารย์ขาดทุนทันที
อือฮึ
ก็ต้องปล่อยให้รัฐบาลซื้อคนเดียวถูกไหมทุกเม็ด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในประการที่สองตอนที่เป็นข้าวอยู่ในโกดังรัฐบาลรัฐบาลต้องขายถูกกว่าราคาตลาดใช่ไหม
อือฮึ
อาจารย์จะไปซื้อข้าวจากรัฐบาลไปขายเนี่ยอาจารย์ต้องมีกำไรถูกไหม
อือฮึ
ราคาร้อยหนึ่งอาจารย์ต้องซื้อสักเจ็ดสิบจะได้มีกำไร
อือฮึ ครับ
ไอ้ไปแบ่งกันนักการเมืองอีกเรื่องนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าอีกประเด็นหนึ่งนะแต่ว่ามันต้องขายต่ำกว่าเพราะฉะนั้น
อือฮึ <laughs> โอเค อ่าฮะ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นในเทอมของในด้านของการซื้อข้าวเปลือกเข้ามา
อือฮึ
ก็ต้องสูงกว่าราคาตลาด
อือฮึ
คนอื่นสู้ไม่ได้
ครับ
ในการที่เทอมของการขายข้าวสารไป
อือฮึ
อาจารย์ต้องขายถูกกว่าพ่อค้าปกติเพราะว่าไม่งั้นจะมีใครซื้ออาจารย์ล่ะ
ครับใช่ อือฮึ
ถูกไหมจะรัฐบาลเพราะว่า
ครับ อ่าฮะ
หนึ่งแล้วจะเอากำไรจากไหน
ใช่
ค่ะ
นะสองไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพ
อ่าฮะ
และสามถ้าอย่างนี้ราคาเท่ากันไอ้พ่อค้าไปซื้อจากโรงสีดีกว่า
ครับ อ่าฮะ อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันกลายว่ารัฐบาลเข้าไปแทรกแซงกลไกตลาด
อือฮึ
ทั้งที่รัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บหนึ่งบอกว่า รัฐบาลมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนกลไกตลาดเสรี
อือฮึ อือฮึ
เศรษฐกิจเสรีโดยใช้อาการกลไกตลาด
ครับ ครับ
แล้วรัฐบาลจะต้องไม่ไปประกอบกิจการในการแข่งขันกับภาคเอกชน
ครับ
เห็นไหมมันขัดชัดๆเลย
อืม ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งวันนี้ยังอยู่ในผมไม่แน่ใจว่าปปชหรือศาลปกครองจะวินิจฉัยประเด็นนี้เลยไงแต่น่าวินิจฉัย
ครับ ครับ อา
เพราะอะไรเพราะเป็นการป้องกันว่ารัฐบาลไหนก็ตามไม่ต้องพูดถึงเพื่อไทย
อะฮะ
รัฐบาลประชาธิปัตย์ก็ตามถ้าทำอย่างนี้หรือรัฐบาลใครก็ตามถ้าทำอย่างนี้มันถือว่าผิดบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสี่
อะฮะ อือฮึ
วงเล็บหนึ่ง
ครับ
เห็นไหมครับ
อะฮะ
มันสร้างความเสียหายให้ฐานหมด
ครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองที่อาจารย์ถามบอกว่าจะสูญเสียเท่าไหร่ผมได้ประเมินไปเมื่อเขียนบทความลงกรุงเทพธุรกิจเมื่อเดือนสิงหาปี สองพันห้าร้อย
อือฮึ
สี่สิบห้า
ค่ะ
ว่าถ้ารัฐบาลทำอย่างนี้สิ่งที่รัฐบาลจะสูญเสียคือการขาดทุนทั้งหมดเนี่ยประมาณแสนสองหมื่นล้าน
อื
อือฮึ
แต่วันนี้มันพิสูจน์ว่ามัน
ม
อือฮึ
ผมประเมินยังต่ำไปนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนจากจากหน่วยงานต่างประเทศหรือนักวิชาการไทยที่น่าเชื่อถือเนี่ย
อืม อือฮึ อือฮึ
หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยไปอยู่กลางๆเลยอาจจะไปมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
อืม อือฮึ
แล้วถามว่าจะขาดทุนยังไงเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงแต่เราเห็นชัดๆว่าในทันทีที่คุณซื้อแพงมาขายถูก
ครับครับ ครับ อะฮะ
คุณขาดทุนแน่
ใช่
ขาดทุนให้ให้ชาวนาเราพอรับได้สักห้าหกหมื่นล้านแต่อีกแสนล้านที่ขาดทุนจากการทุจริตคอร์รัปชัน
อะฮะ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละที่เรารับไม่ได้ไง
อะฮะ ใช่ ๆๆ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ ๆ
ค่ะ
และทางด้านที่อาจารย์บอกว่า เอ่อ ที่ท่านดอกเตอร์บอกว่า โครงการนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเลย
อือฮึ
ยังไงคะ
เออ ผมคิดว่าไอ้โครงการอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยว เอ่อ พี่ปราโมทน่าจะให้ความเห็นได้ดีกว่าผมนะครับ แต่ผมในฐานะที่คนไม่
ค่ะ
ไม่ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ แต่ เอ่อ มีก็พอจะมีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์กับรัฐศาสตร์บ้าง ถ้าผมอ่านโจทย์อันนี้เนี่ย เอ่อ ผมอ่านก็เป็นอ่านร้ายอะนะครับ แต่ก็จะสังเกตที่พูดอะ
ค่ะ
เวลาเรา เรา เราพูดถึงนักการเมือง แล้วก็ไอ้พวกโครงการการเมืองเนี่ย คิดอะไรร้ายๆไว้ มักไม่ค่อยผิด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เอ่อ เอ่อ จะดูว่าร้ายแค่ไหน ผม เอ่อ ผมมองอย่างนี้ว่า